สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเซียนฟ้าปิ้นครับผม
สวัสดีครับวันนี้ มื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง
เออตามนัดหมายพี่น้องเนาะ
มาตามนัดที่ดีเลยพี่น้อง พี่น้องผมจะบอกล่วงหน้าเด้อให้ระวังเลขหกเด้อ
อันไหนครับ
ให้ระวังเลขหก แต่สิบ่บอกแค่นี้แหละคือว่าระวังเลขหกข้างบนนั่น้
โอ มาตามโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนฟ้าปิ้นได้พี่น้องเด้อโค้งสุดท้าย จะเป็นยังไงบ้าง แต่รวยบ่งวดนี้พี่น้อง
มันจะได้รวยบ่ มันสิได้อยากได้กินอยู่มั้งผมว่า
ฝันดีบ่ล่ะพ่อ
คืออยู่เอ้ยคืออยู่คืออยู่
ฮะ
เออคืออยู่
โอ
แม่นแต่กสิกำชับไปว่าให้ระวังเลขหก
้ มันสิกลับ
ให้ระวังเลข ระวังเลขหก
กลับหัวบ่พ่อหรือว่าจังได
แม่นให้กลับเลขกลับหัวเลขหกเด้อพี่น้องเด้อเอาหัวมันเอาหัวมันลงเด้อบาดนี้
โอ้ โอ้
หัวมันหัวลงแล้วเอาหัวขึ้นเด้อบาดพี่น้อง
โอ้
ปีนหัวขึ้นเด้อผมสิบ่บอกตัวได้แต่ผมบอกแต่ว่าให้กลับเลขหกคนนั่นล่ะพลิกเล้ขหกเปลี่ยนทางเลขหกไหม
โอ
มันก็มีสิทธิ์อวยเรื่องงวดนี้เด้อ
โอ้
มีสิทธิ์อวยมีสิทธิ์อวย นี่สามตัวก็มี867
867ครับ
สามตัวบน867
ครับ
ให้ระวังเลขหกเด้อพี่น้อง
โอ
สิบอกล่วงหน้าไว้ก่อนให้ระวังเลขหก
้ เอาที่ว่าตรงกันกับเลขบ้งในบ่พอ
แม่นครับ เพิ่นกำชับมาคือกันเพิ่นว่าให้ระวังเลขหกเพิ่นว่า ข้างในเพิ่นก็กำชับมาคือกันให้ระวังเลขหกว่าซั่น
โอ้
มันก็ว่าให้ระวังเลขหกเพิ่นยันมันอวยไป มันก็เป็นไปได้เลขหกนั่น
ครับ
มันเป็นไปได้มันสิอวยก็อวยหัวลงมันก็ เป็นเลขหกอวยหัวขึ้นแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอา
โอ้ครับผมไปได้ เป็นไปได้ทุกอย่าง
ไปได้สักกีฬา แต่ข้างล่างก็อยู่ซุ่มกลุ่มเก่า ล่างก็กลุ่มเก่า บ่เปลี่ยนแปลงนอกจากสิพากันกลับเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ เลขล่างกับกลุ่มเก่านั่นละ
ครับผม
04 07 47นั่นละ บ่ไปใส่ แต่กะต้องกลับเอาเองผมสิบ่กลับให้ ไปเห็นพื้นบ้านก็กลับเอา อย่าสิไป ว่าบ่กลับนี่บ่ออกตัวกลับมาแต่ว่าโอ้ยเอาแล้วเนาะกูจะว่า <laughs> มันจะว่าคือว่าคือว่าบ่ได้กลับแต่ว่ามันบ่แม่น
<laughs>
ต้องซื้อกลับไปนำมันจังสิแม่นบัดถ้ามันออกตัวกลับมันก็สิยาก
พ่อฝันดีบ่ครับ
คืออยู่ครับ
คืออยู่
ใช้ได้ใช้ได้โอเคเลย
โอ้
แต่กำชับว่าให้อวยหัวเลขหกเด้อพี่น้องเด้อ
มีปัญหาอย่างเดียว
มีปัญหาวางหมองเดียวนี่ล่ะให้อวยหัวเลขหกเด้อพี่น้อง
อ่า
อวยมากมันก็เจอแจ็คพอตเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไปปุ๊บเจอแจ็คพอตทันทีเลย
อ่า
แต่ตัวเน้นๆคือ86
โอ้ตัวเน้นเลย
ตัวเน้นคือ86 รองมากคือ87
ครับ อื
เนี่ยแต่มันก็
ม
เด่นทั้งสองคู่นั่นละ
อ่า กันไว้ แบบ
เลข6เห็นเลข6อยู่น้ำหัน2ตัวแล้วพี่น้องเลข6อยู่หัน2ตัว
อืม
อยู่ชุดบน3ตัวบนนั้นนี่ขยายออกมาแล้วมันมีเลข2คู่เลข3ตัว2ตัวนี่2คู่3คู่
อืม
มีอยู่2คู่มีเลข6แต่พี่น้องแต่ละพิจารณาเอา
อืม
ผมสิบ่บอกแต่ผมสิบอกแค่ว่าให้ระวังเลข6
อืม
ให้ระวังเลข6มันสิเปลี่ยนมันสิกลับด้าน มันสิตีลังกากลับบ่ แต่ผมว่ามันสิตีลังกากลับพี่น้อง
อืม คิดว่า
บ่คิดว่าล่ะครับว่าอีหลีเลยล่ะครับ
อืม
มันสิตีลังกากลับครับ
ครับผม
แต่ลางคงทีแต่แค่พีกลับซื่อๆนี่ลางกลุ่มลางนี่คือพีกลับซื่อๆ
อ่ะ อืม
พีกลับกลุ่มลาง
ครับผม
กลุ่มลางก็มีอยู่3คู่กับพีกลับก็เป็น6คู่
ถ้ากลับตัว
กลับตัวก็เป็น6คู่
ครับผม
ข้างบนก็มี3คู่กลับก็6คู่คือเขา
โอ้
แต่ให้พลิกกลับเลข6เด้อพี่น้องให้ระวังเลข6ให้ดี
กัน กันไว้กันไว้เต้พ่อ
บ่มันกันนะครับ ของแท้เด้นั่น
โอ
ให้ระวัง้เลข6อย่างเดียว
อืม
ตัวอื่นมันมีไปอยู่คงที่แต่ให้ระวังเลข6อย่างเดียว
อืม
เลข6มีสิทธิ์อวยหัวขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ บางอันมันอวยหัวลง
ครับ
บัดนี้จะอวยหัวขึ้นเนี่ยบัด
อืม
เลขตัวนี้ครบรอบเขาสิมาแล้ว
ครบรอบบ่พ่อ
แม่งครบรอบสิมาแล้วครับตัวสิอวยหัวลงนี่ อวยหัวลงบัดจะอวยหัวขึ้นสิครบรอบสิมาได้บัด
โอ้
ครบรอบสิมาแล้วแต่ผมสิบ่บอกผมสิให้ระวังแต่เลข6อย่างเดียว
ครับผม
ชุด3ตัวบน2ตัวบนนี่ก็ให้ระวังเลข6อย่างเดียว
อืม
นั่นก็เป็นไปแค่นี่ ผมพิจารณาไว้ในสูตรผมว่า มันผมไปเฮ็ดย้อนสอนเบิ่งบักกะเบิ่งย้อนหลังไปแต่หลายๆปี
ครับผม
ของเดือนนี้
อืม
มันอวยหัวเลยพี่น้องมันบ่ได้ไปใช้
โอ้
มันเอาหัวขึ้นได้บัด
อืม
มันก็ซื้อมันก็สิเป็นมันก็สิกลายเป็น7คู่ด้วยพี่น้องบัด ทางชุดบนกลายเป็น7คู่
อืม
เพราะว่ามันเอาหัวขึ้นตัวหนึ่ง2ตัวเอาหัวขึ้นอยู่2ตัว
ครับผม
มีอยู่สองชุดที่ต้องเอาหัวขึ้น คือเลขกลุ่มเลข 6 เอาหัวขึ้นเบิดทั้งสองกลุ่มเลย
ครับ
แต่เลขชุดนี้งาม งามแล้วก็น่าลุ้น แล้วก็มีสิทธิ์ได้กินก้อยงัวเด้อพี่น้อง
โอ้
มีสิทธิ์ได้กินก้อยงัวครับ
เป็นที่ว่าสั่นพ่อ
ว้าย ก็แม่นนะแม่เนาะ คันบ่ คันเดาแนวนี้มันแม่นนะที่ มีสิทธิ์ได้กินก้อยงัวเด้อพี่น้อง
โอ้
ให้พิจารณาเลข 6 ให้ดีๆ ก่อนซื้อสิไว้ ก่อนสิเล่นสิหัวกะเบิ่งกระเป๋าเขานำเด้อพี่น้อง เบิ่งกระเป๋าเขานำ
เออ
กระเป๋าตึงบ่ กระเป๋าบ่ตึงกะเล่นๆ หอมปากหอมคอ คันเขากระเป๋าตึงๆ กะโยนใส่โลด
ครับผม
โยนใส่ตัวอวยหัวลงนะ อวยหัวขึ้นนะพี่น้อง โยนใส่ตัวอวยหัวขึ้น
ครับ
แต่เที่ยวนี้ผมว่าผมสิเข้าเด้
มั่นใจเลยบ่พ่อ
แม่น ผมบอกล่วงหน้าไว้เลย เลขผมสิเข้า สิเข้าทั้งข้างล่างข้างบน
โอ้
มันสิมาทั้งคู่เลยเลย
ดังเลยแล้วพ่อ
ฮะ
ดังฟ้าปิ้นคือว่าแหละ
ดังบ่
ดังฟ้าปิ้นแล้วคันมาทั้งบนทั้งล่าง
มันได้ดังฟ้าปิ้นแล้วเย็นนี้ลอตเตอรี่ใบละ 300 หาใบละ 320 ยังบ่มีขาย
เออ
<laughs> บ่มีขายทุกคน มันบันไดมีก็พากันไปญาติแบ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้างล่าง
แบ่งกันด้วย
เออ แบ่งกันผู้ละใบสองใบ ไปอย่าสิไปเอาผู้เดียว คือไปมันถือนำกันทุกคน
ครับ
เออ เลข 74 นั่น ให้ถือกันทุกคน อย่าสิไปเอาผู้เดียวเลข 74 นั่น มันต้องกลับแล้ว เลขตัวนี้มันต้องกลับ
ครับ
เอาก็สิกลับยากบ่ 4004 7007 กับ 4774 แค่นั้น
โอ้
เออ แต่กลับไปซ้ำนี่ล่ะ กลับบ่รู้ แต่ว่าบ่กลับเด้อ ตับแตกเด้อพี่น้อง มันก็เคยออกกลับ มันก็ต้องกลับ ฉะนั้นแต่มันบ่มาตัวโกง มันจะไปออกตัวกลับก็ได้
ครับผม
ชุดบนก็มีซ้ำนั่นละ แล้วแต่สิพิจารณาเอา สิดึงบนดึงล่างก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
สิลากบนลากล่างก็ได้ บ่เป็นหยัง มันก็สิไปได้ทั้งสองทางนะนี่ แต่ผมว่ามันสิออก ผมว่ามันถืกแล้วล่ะเลข
ครับผม
บอกว่ามันถืกแล้ว ระหว่างสองกลุ่มนี่ อันตาถืกเลขกลุ่มบน ก็คือย่านอย่างเดียว ย่านแต่ชุดบนลงล่าง ย่านแต่ชุดล่างขึ้นบนแค่นี้
กลับตาลปัตรสิติ
แม่น ย่านมันกลับทุกทีครับ มันกลับทางกันลงนะ
<laughs>
ตัวอยู่ล่างขึ้นบนตัวอยู่บนลงล่างอยู่มันติดเป็นตัว
โอ้
แค่
ยละเตี้ย
มันก็นี่แหละมันเป็นเสียวสมองอยู่กับแนวนี่แหละพี่น้องเสียวหัวไม่ข้างๆนี่ แต่ผมว่ามันติดแต่เลขตัวนี้มันเคยออกข้างบนอยู่เด้อพี่น้อง
ครับผม
เลขซุ่มนี้มันเคยออกบนอยู่แต่โดนเด้อละ
อืม
งวดมันออก589พุ่นนะพี่น้องออก
อืม
598มันออกมาแล้วมันเคยออกบน
ครับ
มันก็ออกให้เห็นอยู่
อืม
เลขระวังเลข6ให้ดี
อืม
ผมบอกแค่นี้ล่ะให้ระวังเลข6ให้ดี ผู้ใดซื้อก็ให้พิจารณาเลข6ว่าเลข 6นี่
อืม
ตัวแปรปรวนที่สุดตัวปั่นป่วนนั่นเลข6
ครับผม
ซึ่งตัวอื่นมันกับว่าปันใดตัวอื่นมันก็พออยู่คงที่อยู่ปั่นป่วนแต่เลข6อย่างเดียว เลข 6นี่ชักจะมีปัญหาแล้ว
อ่า อืมเตรียม
ตามความฝันดิ
ฝันว่าจังไหนพอฝันว่าไรอยากให้ฟังยังไงเนี่ย
ฝันว่าคนมันไปยืนอยู่เทิงต้นไม้แล้วมันตีลังกากลับลงมาไหม
ว้าย
มันตีลังกาลงมาเลย
โอ้คนตีลังกา
จังว่าเอาแบบ ระวังดีๆเด้อว่าเนี่ยสนอก ผมก็เลยว่าห่วยนี่สิอวยหัวดินี่ว่าในความฝันนี่
อ่า
อวยหัวตัวนี้มันเฮ็ดให้เห็นแบบตัวนี้
เป็นแบบนี้เตี้ย
มีอยู่สองจุดทันละเฮาสิได้อวย
อ่า
จุด68กับจุด67แค่นี้ล่ะพี่น้องให้อวยแค่นี้ 6ซื่อๆสองตัวนี่
อื ม อ่า
ก็อวยว่าหลายดอกอวยสองคู่
โอ
ซุ่มก็บ่ต้องอวย
้ อืม
มันนั่นก็บ่ต้องพลิกกลับ แต่ว่าตามหลักการเนี่ยผมว่ามันสิพลิกกลับก็คักละ
อืม อ่า
มันพลิกกลับก็มีเฮเด้อพี่น้องมื้อวันที่2นี่มีเฮแท้ๆละ
ครับ อื
นี่กับคือตาเลขสูงซะนะป่าน
ม อ่าก็ขึ
ก็สิสูงมาต่ำตัวนะ
้นต้นไม้ตีลังกาสิ
เป็นต้นไม้ตีลังกาหันอยู่อยู่หัวนะฮะ
ว้าย
มันมาตกลงมาข้างล่างเนี่ยมาหาเฮง
ครับ
ตีลังกามันก็หมุนในเบิ่งก็ทึก
โอ้
มันบ่อวยลงมาว่าซั่นมันบ่ลงมาข้างล่างว่าซั่น
มันบ่ได้หัวสักลงมาเตี้ย
บ่แล้วมันก็หันวนวนอยู่เทิงทึกพุ่นติเอ้า มันก็บ่มีหยังจังซี่นี่ว่าว่าซั่นเนาะ
อืม อ่า
เด็กๆลุกขึ้นมานั่งพิจารณาโอ้ เลขตีลังกากลับอีหลีเฮ้ยเลย
อืม
นี่ก็เลยว่ามันสิเป็น ให้ระวังแต่เลข6แค่นั้นน่ะเลข6มีอยู่2ตัว
ครับผม
ครับในกลุ่มสามคู่นี่แหละมีเลข6 อยู่2ตัว
อ่าประมาณนี้เนาะ ก็867 897กันไว้ก็ดี อ่า
จับสองตัวก็เอาหัวเลข6ลงหัวเลข6ขึ้นนะพี่น้อง
อืมครับผม
สองตัวก็เอาหัวเลข6ขึ้น
อืม
ว่า
แบบ
จะบอกด้วยว่าถ้าให้ตีแล้วให้ระวังแต่เลข6ก็พอ
อ่า
แต่กลุ่มล่างบ่ต้องไปพลิกแพลงอิหยังก็แค่แต่พลิกกลับซื่อๆ เลขล่าง
ครับผม
กลุ่มล่างก็พลิกกลับก็ได้หกคู่
อ่ะ
ลงทุนแค่หกคู่ ข้างบนก็ลงทุนแค่หกคู่
ครับผม
หกคู่
ครับ
แต่ก็มาพลิกกลับเอาแต่เลขกลุ่มเลข 6 ตัวมันมีติด 6 ก็พี่น้อง